คนจนเฮดังๆ คลังสั่งลุยแล้ว แจกของขวัญปีใหม่ให้คนไทยทุกคน คนละ 5,000 บาท เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อและเศรษฐกิจ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ลุยมอบนโยบายผู้บริหารกระทรวงการคลัง สั่งหามาตรการกระตุ้นกำลังซื้อเพิ่มภายในสิ้นปีนี้ หวังมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคน พร้อมเร่งผลักดันการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เร่งรัดเบิกจ่ายงบให้เข้าเป้า เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวภายหลังการประชุมมอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารกระทรวงการคลังว่าได้มอบนโยบายผู้บริหารกระทรวงการคลัง โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ได้เร่งหามาตรการกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศเพิ่มในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2563 นี้ เพื่อสนับสนุนให้มีการใช้จ่ายขึ้นจากมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนคนไทยทุกคนด้วยในขณะเดียวกันก็ให้เร่งหามาตรการกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชน โดยเฉพาะการดึงกลุ่มการท่องเที่ยวเพื่อการลงทุนเข้ามาในประเทศ ถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลได้ออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อ 3 มาตรการแล้ว ทั้งมาตรการเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตรการโครงการคนละครึ่ง และก็มาตรการโครงการช็อปดีมีคืน แต่ทางกระทรวงการคลังก็ขอให้ทางสสค.ไปติดตามดูว่าควรจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมอย่างไร โดยเฉพาะในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ที่จะต้องมีการใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อเป็นของขวัญรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว โดยจะต้องไปหารือกันก่อนว่าจะมีการแจกเงินเพิ่มอีกคนละ 5,000 บาท เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกๆคน เพื่อจับจ่ายใช้สอยในช่วงปีใหม่นี้ ในส่วนของมาตรการระยะยาวนั้นก็จะเน้นเตรียมพร้อมเปิดประเทศเพื่อรับการท่องเที่ยว และการลงทุนจากต่างชาติหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลาย โดยจะมีการส่งเสริมสิทธิพิเศษ การลงทุนทั่วไป โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC รวมถึงการลงทุนจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักระยะยาว ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะดึงเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในไทยได้ นอกจากนี้ก็ได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงการคลัง จัดตั้งคณะกรรมการเร่งรัดเบิกจ่ายการลงทุนของส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจให้เสร็จภายใน 1-2 สัปดาห์ เนื่องจากมีความเกี่ยวโยงกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โดยการจัดตั้งคณะกรรมการทำงานชุดนี้ และก็จะติดตามการเบิกจ่ายการตรวจสอบการใช้จ่าย ความก้าวหน้าของโครงการเป็นไปตามเป้าหมาย เพราะการลงทุนรัฐจะเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่คอยประคองเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ พร้อมกันนี้ในที่ประชุมนายอาคมยังได้มอบนโยบายในการทำงานแก่ผู้บริหารของกระทรวงการคลัง ยึดนโยบายหลัก 3 ประการได้แก่ประการแรก มุ่งเน้นหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใส กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานที่ดูแลรายรับรายจ่ายและงบการเงินของประเทศ จึงต้องมีมาตรการการดูแลการเงินการคลังตามมาตรฐานสากล และจะต้องตรวจสอบได้และมีความโปร่งใส ประการที่ 2 จะต้องรอบคอบภายใต้กรอบวินัยการคลังของประเทศและกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และประการที่ 3 จะต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะหน่วยงานด้านการคลัง ด้านการเงิน ด้านตลาดทุน ที่ดูแลด้านปฏิบัติ ด้านกำกับดูแล ด้านนโยบายในภาพรวม ส่วนในระดับมหภาคหรือในภาพรวมต้องหารืออย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารเศรษฐกิจมหภาค ได้แก่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานงบประมาณ และธนาคารแห่งประเทศไทย สรุปนะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะทำการหารือกันก่อนนะคะ ว่าจะสามารถแจกเงินเยียวยาให้คนไทยอีกคนละ 5,000 บาทได้หรือไม่ และก็จะแจกได้ในวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวนะคะ ก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ